เมื่อแมวไทยกลายเป็นเรื่องที่คนไทยอาจไม่เคยรู้
แมวไทยเนี่ยเขามีแมวไทยโบราณด้วย
เกิน 700 ปี 23 สายพันธุ์ 4 สายพันธุ์ที่จดแล้วไม่มีคนไทยเลยนะครับ
กับความลับเรื่องแมวแมวจากกูรูแมวไทยตัวจริง
แมวไทยถูกแยกด้วยสีขนเราจะดูว่าแมวตัวไหนสวยหรือไม่สวยปลายขนฮะ
ลักษณะแมวตาเพชรจะเป็นยังไงคุณลุง
มาทำความรู้จักกับแมวไทยให้ลึกมากขึ้นใน EP นี้กันครับ
ศุภลักษณ์เนี่ยถ้ากรณีไม่มีแสงเขาคือแมวดำโดนแสงแดดแล้วสีเขาจะเปล่งออกมาวิเชียรมาศเนี่ยมีลักษณะเด่นก็คือจะมี9จุดเข้ม
ครับ แมวโกนจาก็คือเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ของแมวไทยโบราณเป็นสมบัติที่มีชีวิต
สมบัติที่มีชีวิตของชาติเราเลยนะครับ
ครับแมวไทยเนี่ยเขามีโอกาสสูญพันธุ์ไหมครับ
มีของดีอีกมากมายที่ Petology เพราะรักถึงบอกเพราะฉันรักเธอแต่ทาสแมว เพราะรักถึงบอกเพราะฉันรักเธอแต่ทาสแมว ฉันครองโลกได้ทั้งใบแค่นอนหงายทำตาลำไย
สวัสดีครับผมแมน Petology นะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมารู้จักแมวไทยโบราณกันครับทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าเวลาที่เราไปเดินตามถนนหนทางไปตามโรงอาหารโรงเรียนสถานที่ต่างๆเนี่ยเราจะเจอแมวไทยเนี่ยอยู่เยอะมากๆเลยนะครับแต่เราก็จะไม่รู้ว่าแมวไทยแต่ละชนิดที่เราเจอเนี่ยเป็นสายพันธุ์ไหนเราก็จะเรียกว่าแมวส้มแมวสลิด เรียกต่างๆนานาหลากหลายไปหมดเลยนะครับเพราะว่าเราไม่รู้สายพันธุ์ที่แท้จริงนั่นเองครับว่าแมวไทยเนี่ยเขามีสายพันธุ์แบบไหนกันบ้างวันนี้นะครับผมจะมาพบกับคุณลุงซึ่งเป็นกูรูในเรื่องแมวไทยโบราณนะครับคุณลุงรู้ทุกอย่างนะครับว่าแมวไทยแต่ละชนิดเนี่ยมีกี่สายพันธุ์มีแมวแบบไหนบ้างมีแมวมงคลและแมวอัปมงคลด้วยครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปรู้จักแมวไทยโบราณกันครับผม
ผมปรีชา ผู้อนุรักษ์แมวไทยโบราณครับ
คุณลุงปรีชานะครับเป็นผู้อนุรักษ์แมวไทยโบราณนะครับแล้วก็ต้องเรียกได้ว่าคุณลุงเนี่ยเป็นกูรูเรื่องแมวไทยเลยคุณลุงเลี้ยงแมวไทยโบราณเนี่ยมากี่ปีแล้วครับ
นับถึงวันนี้ย้อนกลับไปก็15 ปีมันเดินอยู่บนแคทวอล์กหลังบ้านผม
อ๋อเดินบนแคทวอล์ก
นะ แล้วก็ผมก็ทะเลาะกับมันเอาน้ำสาดมันมั่งเพราะตอนนั้นผมไม่ชอบแมววันดีคืนดีผมเดินออกจากห้องน้ำมาเนี่ยเขาเดินมาแล้วก็มาล้มแผลลงบนหลังเท้าผมเนี่ย
ครับ อ๋อตอนที่คุณลุงแบบออกมาจากห้องน้ำพอดี
ใช่ผมก็ถามว่าตกลงว่าเราจะอยู่ด้วยกันใช่ไหม
อ๋อ
นั่นคือต้นเหตุที่ผมเลี้ยงแมวแล้วพอเริ่มคิดว่าถ้าเราจะเลี้ยงแมวสักตัวหนึ่ง
ครับผม
เราจะเลี้ยงแมวอะไร
อ๋อ
นั่นแหละครับพอคิดถึงตรงนั้นได้ผมก็มาสรุปตรงที่ว่าตัวแรกที่จะต้องเอาเข้ามาเลี้ยงคือวิเชียรมาศ
ครับ ก็เลยเป็นเริ่มต้นของการศึกษาแมวไทยโบราณ
ใช่
ว่ามีสายพันธุ์ไหนบ้างคือวันนี้ครับสิ่งที่ผมจะมาหาคุณลุงเนี่ยทางผมเนี่ยอยากรู้ว่าแมวไทยเนี่ยจริงๆแล้วอย่างที่เราเห็นตามท้องถนนหนทางตามโรงอาหารโรงเรียนทั่วไปเนี่ยมันก็จะมีแมวอยู่เราก็จะเหมารวมเรียกแมวเหล่านั้นว่าแมวไทย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับมันก็จะมีแมวส้มแมวสลิดแต่ก็เพิ่งมารู้ตอนหลังๆว่าจริงๆแล้วแมวไทยเนี่ยเขามีแมวไทยโบราณด้วย
แมวไทยโบราณตามสมุดข่อยเพราะว่ามันถูกบันทึกไว้ในสมุดข่อยเนี่ยนานมาแล้วนะครับ
ครับผม
มันจะต้องแยกออกจากแมวไทยในสมุดข่อยกับแมวจรที่เราเห็นทั่วๆไปผมเรียกแมวเหล่านี้ว่าแมวจรเพราะว่าเราไม่มีที่มาที่ไปของเขาเลยว่าเขาเป็นใครมาจากไหน
ครับ ก็คือเป็นแมว เพราะว่ามันอาจจะเป็นการผสมข้ามสายพันธุ์กันไปกันมาแล้วอย่างแมวไทยที่ระบุไว้ในสมุดข่อยเนี่ยใครเป็นคนระบุอัตลักษณ์รูปลักษณ์หรือจำแนกประเภทเหล่านี้เอาไว้ครับ
ถูกต้อง สมุดข่อยเนี่ยถ้านับถึงวันนี้นะครับ
ครับผม
เกิน700ปี
เกิน700ปีแล้ว
เกิน700ปีเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าใครบันทึกตอบไม่ได้
ครับ
มันการบันทึกจากรุ่นสู่รุ่นมามีการลอก
แต่ original เนี่ยมีการถูกบันทึกไว้และตรวจสอบได้
ใช่ ใช่
คือประมาณ700ปีมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่า700ปี
ไม่ต่ำกว่า700ปีมาแล้ว
ครับเพราะฉะนั้นอายุของมันเนี่ยกว่าเราจะรวบรวมบันทึกได้ทั้งหมดเนี่ยมันต้องเกิน700
และในสมุดข่อยนะครับเขามีบันทึกไว้กี่สายพันธุ์ครับ
23สายพันธุ์
23สายพันธุ์
ครับ
23สายพันธุ์นี่คือเขามีการจำแนกด้วยไหมครับ
ในภาคใหญ่ๆเนี่ยแยกเป็นแมวมงคลกับแมวอัปมงคล
ครับ อ๋อมีแมวมงคลกับแมวอัปมงคลด้วย
แมวที่ควรเลี้ยงและแมวที่ไม่ควรเลี้ยง
และปัจจุบันเนี่ยแมวไทยโบราณเนี่ยเขาเหลืออยู่กี่สายพันธุ์แล้วครับ
เหลือเพียงแค่4สายพันธุ์เท่านั้นครับ
เหลือแค่4สายพันธุ์
4สายพันธุ์เท่านั้นที่เคยบันทึกเอาไว้ในสมุดข่อย
เพราะว่า
นอกนั้นต้องใช้คำว่าสูญพันธุ์
สูญพันธุ์
สูญพันธุ์เรายังไม่มีใครที่จะไปฟื้นฟูเอาลักษณะดั้งเดิมเอาขึ้นมาได้อีกเลยเคยมีคนไปพบแมวแซมสเวตแต่มันไม่สามารถที่จะเอามาบลีดได้ต่อ
อ๋อเอามาบรีดเพิ่มได้
ครับก็ตอนนี้ก็ยังถือว่าแมวแซมสเวตเรายังฟื้นฟูเขาไม่ได้
ดังนั้นวันนี้นะครับผมก็จะให้คุณลุงนะครับพาเราดูว่าแมวโบราณที่คุณลุงเลี้ยงไว้เนี่ยมีสายพันธุ์ไหนบ้างและเดี๋ยวผมนะครับจะให้คุณลุงลงลึกว่าแล้วจริงๆ23สายพันธุ์ที่บันทึกไว้ในสมุดข่อยเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงเผื่อว่าใครที่อยู่ทางบ้านก็สามารถที่จะสังเกตและกลับไปพิจารณาแมวของเราได้จากคำบอกเล่าของกูรูแมวไทยของเรานะครับผม คุณลุงครับอย่างตัวนี้เป็นพันธุ์อะไรครับ
ศุภลักษณ์ครับ
อ๋ออันนี้เป็นศุภลักษณ์
อันนี้เป็นศุภลักษณ์เพศผู้
เพศผู้
ในกลุ่มที่เรากำลังจะเดินอยู่เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นแมวเพศผู้เป็นแมวพ่อพันธุ์
ก็คือโซนนี้เป็นแมวพ่อพันธุ์
ครับจะมีตัวเมียอยู่บ้างก็ นิดหน่อยเท่านั้นนะครับ
ครับ
ต่อมาอีกตัวหนึ่งที่เราเห็นตรงนี้อันนี้เป็นวิเชียรมาศ
ครับ วิเชียรมาศ
แต่เป็นวิเชียรมาศที่ถูกบลีดโดยฝรั่งเราเรียกสีอย่างนี้ว่าวิเชียรมาศ Blue Point
แสดงว่าที่ต่างประเทศเนี่ยทางฝรั่งเนี่ยเขาก็นิยมเลี้ยงแมวไทยเหมือนกัน
โอ้นานแล้ว
นานแล้วด้วย
เขานิยมเลี้ยงแมวไทยมานานแล้วแล้วเขาก็สามารถพัฒนาในเรื่องของสีที่ต่างจากบ้านเราบ้านเรายังยึดอยู่สีเดียวตามสมุดข่อยฝรั่งมาเรียก
ครับ
Seal Point
อันนี้คือซิลพอยต์
Seal Point ครับอันนี้ก็เป็นวิเชียรมาศในสมุดข่อยที่เราเรียนรู้กันมาอย่างนี้เราเรียกกันว่าแมวโคราช
ครับอ้อนมาก อ๋อตัวนี้เป็นแมวโคราช
แมวโคราชแมวตัวนี้เนี่ยมีถึง3ชื่อ
สามชื่อด้วยกันครับ
ที่เรียก คนโบราณเรียกมาเลศต่อมาก่อนรุ่นเราประมาณสัก20 ปี
ครับผม
เราเรียกกันว่าแมวสีสวาดแล้วก็มาเป็นโคราช
อ๋อแล้วก็มาเป็นโคราช
ฝรั่งรู้จักโคราชแคท
ที่ชื่อโคราชเพราะว่าเขาเป็นถิ่นกำเนิดที่นู่นหรือเปล่าครับหรือว่ายังไง
ไม่ใช่ฮะมันเริ่มต้นจากคนที่นู่นน่ะเขาเลี้ยงเอาไว้ก็มีหลายคนไปเจอว่าแมวตัวนี้อยู่ที่โคราชอยู่ที่อำเภอพิมาย
อ๋ออำเภอพิมาย
แมวโคราชเนี่ยจะสวยหรือไม่สวยเขาดูว่าแมวตัวนั้นมีดอกเหลาเยอะไหม
ครับ ดอกเราเยอะไหม
ดอกเหลาคือปลายขนที่เป็นสีเงินบางตัวไม่มีเลยนะ
ถ้ามีเยอะเนี่ยคือแบบตัวนั้นก็คือสวยเลย
เราจะบอกว่าสวย
โอเคแล้วตัวดำข้างบนล่ะครับ
ตัวนั้นก็จะเป็นศุภลักษณ์ครับ
สุภลักษณ์
ศุภลักษณ์เนี่ยถ้ากรณีไม่มีแสง
ครับ
ไม่โดนแดดเขาคือแมวดำถ้าโดนแสงแดดแล้วสีเขาจะเปล่งออกมาให้เห็นเลยว่าเป็นคนโบราณเรียกทองแดง
ครับ ครับ อ๋อ อ๋อสีทองแดงแล้วอย่างกรงใหญ่นี่คือเป็นแมวประเภทไหนอะครับ
ในกรงนี้จะเป็นแมวที่ปลดระวางแล้ว1 2แมวที่ทำหมันแล้ว
อ๋อ ครับ
3แมวที่พักท้อง
หลังจากที่เพิ่งคลอดลูกไป
หลังจากคลอดลูกแล้ว3 เดือนพอเราแยกลูกจากแม่นะครับ
ครับ
เราจะเอาเข้ามาไว้ในนี้
อ๋อ
เอามาไว้รวมกัน
ครับผม
ได้ถ้าเผื่อเราบลีดในลักษณะของเลือดชิดลูกสาวผสมพ่อ
ครอบครัว อืม
ลูกชายผสมแม่อย่างเงี้ยมันไม่ควรทำเพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยมันจะมีปัญหากับลูกแมวที่เกิดอ่อนแอแน่นอนเลยครับแล้วมันจะมีลักษณะด้อยติดออกมาภูมิคุ้มกันอ่อนแอเป็นโรคง่ายหายาก
ครับ ครับ คุณลุงถึงแยกแบบว่าเป็นกรงกรงกรงให้เขาอยู่เลย
กรงละตัว กรงละตัว
ทุกตัวก็จะมีคอนโดเป็นของตัวเอง
คนที่เลี้ยงแมวเขาไม่ชอบหรอก
อ๋อเขาจะไม่ชอบ
เขาบอกว่าอันนี้คือการกักขังแต่ถ้าเราเลี้ยงในเชิงอนุรักษ์เนี่ยไม่มีทางอื่นเลยครับ
ครับคือมันต้องทำแบบนี้ไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็ผสมมั่วไปหมด
ใช่ลูกแมวที่ผสมกันต่างสีนะครับบางครั้งเกิดลูกแมวด่างไม่ใช่ว่าโคราชผสมกับศุภลักษณ์แล้วมันจะออกมา 50-50 บางทีมันมีแมวด่างหลุดออกมาซึ่งมันผิดลักษณะมันควบคุมไม่ได้เลย
ครับ ครับ ดังนั้นการบรีดที่ดีก็คือเราต้องเลี้ยงแยกเขาไปเลย
ต้อง
แล้วอย่างตัวนี้ล่ะครับ
ตัวนี้เป็นขาวมณีตาสองสีเพศผู้
ครับ อืม
ตัวนี้ไม่ใช่แมวในตำราไม่ใช่แมวในสมุดข่อยปัจจุบันนี้เราบอกว่าแมวขาวมณีเนี่ยคือแมวไทยโบราณตัวหนึ่งเพราะว่าเพิ่งจะมีการค้นพบว่าเรารู้จักแมวตัวนี้เมื่อสมัยรัตนโกสินทร์รัชกาลที่3นี่เอง
ครับ คือ โอเคเพราะว่าพอมายุครัตนโกสินทร์แล้วเนี่ยมันเป็นยุคหลังจากการบันทึกในสมุดข่อยไปแล้ว
ครับ ใช่ใช่ใช่
ถ้าน้องเกิดในยุคนั้นก็อาจจะถูกบันทึก
อ่าฮะ ถูกต้อง
ครับผม ทางนู้นก็มีเยอะมากเลยเดี๋ยวเราไปดูทางนู้นบ้างคุณลุง
ครับตรงนู้นจะเป็นลูกแมวละ
อ๋อตรงนู้นลูกแมว
ครับ
น่ารักเลย
แมวตัวนี้ผมเรียกว่าแมวตาเพชร
เฮ้ยผมเคยได้ยินแมวตาเพชรที่เขาบอกว่าเอาลูกตาแมวที่เสียแล้วไปทำแหวน
เมื่อยังมีชีวิตอยู่เราเรียกว่าแมวตาเพชรเมื่อมันตายลงเขาบอกว่ามันจะต้องทำพิธีก็คือเอาใส่หม้อดินฝังเอาไว้ผ่านไป1 ปี
ครับ
ถ้าลูกตานั้นยังอยู่และเอามาใส่หัวแหวนเราเรียกว่าเพชรตาแมว
อ๋อจะกลับกันลักษณะแมวตาเพชรจะเป็นยังไงอะคุณลุง
ตาบอดครับมันจะบอดแค่ข้างเดียวถ้าในเวลากลางคืนเราจะเห็นได้ชัดเจนเลย
ครับด้านนี้ก็จะเป็นลูกแมวใช่ไหมครับ
ครับตัวนี้ก็จะเป็นลูกแมวเป็นลูกแมวที่พร้อมย้ายบ้านแมวโคราชเนี่ยราคาซื้อขายกันเริ่มต้นที่ 8,000 บาทถ้าแมวตัวนั้นมีดอกเลาเยอะราคามันจะสูงขึ้นบางตัวไปจบอยู่ที่
โอ้ตัวลูกนะครับ
15,000 บาท ครับตัวลูกเนี่ยอายุขนาดนี้ครับ
ครับ ครับแต่ถ้าทั่วไปก็คือมาตรฐานทั่วไปเนี่ย
สตาร์ทอยู่ที่ 8,000 ครับ
อยู่ที่ 8,000 บาท ครับผม
พอเป็นวิเชียรมาศราคาลูกแมวจะเริ่มต้นที่ 7,000 บาท
วิเชียรมาศ 7,000บาท
ครับ
เรื่องราคาเนี่ยจะสูงขึ้นหรือเปล่าก็อยู่ที่ลักษณะนอกจากที่เป็นฟาร์มแบบสมบูรณ์แบบคุณลุงจริงๆที่แบบว่าจะมีการผสมนั่นนู่นนี่
breeder แมวไทย
ครับ
ปีละคนเนี่ยผมยังยากเลย
<laughs> ที่จะหาเจอใช่ไหมใช่จะหาเจอ
ที่จะหาเจอเพราะว่าบางคนเนี่ยเอาไปคู่หนึ่งมีลูกคอกเดียวเท่านั้นทำหมันละจบเลย
จบเลยก็คือไม่ได้ทำต่อไม่ได้พัฒนาต่อ ผมว่าการเลี้ยงสัตว์ผมว่ามันต้องมีใจรักก่อนบางคนนะครับเขาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ยเพื่อแบบว่าให้เขามีลูกเยอะๆแล้วก็ไม่ได้สนใจว่า
เพื่อหาผลประโยชน์จาก ไม่รอดนะครับ
บางคนคิดว่ามันง่ายด้วยครับคิดแบบว่าเดี๋ยวไปเลี้ยงไว้ให้ข้าวให้อาหารให้น้ำแต่ในความเป็นจริงการดูแลหนึ่งชีวิตมันไม่ได้แค่นั้น
โอ้โห
ดังนั้นใครที่แบบว่าคิดว่าอยากจะทำฟาร์มแมวนะครับหนึ่งเลยคือต้องเริ่มจากใจรักก่อน
ต้องใจรักมาก่อน
อย่าคิดแค่ว่ามันเป็นธุรกิจที่รายได้ดีแต่การทำธุรกิจเกี่ยวกับชีวิตเนี่ยมันต้องมีความรักความใส่ใจก่อน
และต้องรับผิดชอบด้วย
ใช่ต้องรับผิดชอบ
ไม่ใช่ว่าวันเวลาที่เราอยากได้เราซื้อมาแต่วันเวลาที่เราไม่อยากได้เราเอาเขาไปปล่อย
ครับ จะไปปล่อยวัด <laughs> ใช่ครับ
อันนี้ผมถือว่าแย่มากนะครับ
Every morning you wake me, it's way too early, but I don't care, you're not faking, your hair so curly, kissing my face, you're amazing, just way too often, give me that look, now I'm dead, put me in a coffin. Yeah, you keep me up at night, la-di-da-di-da-di.
เดี๋ยวตอนนี้นะครับจะให้คุณลุงนะครับลงลึกว่าแมวแต่ละสายพันธุ์นะครับ4สายพันธุ์ที่ยังเหลืออยู่นะครับมีสายพันธุ์อะไรบ้างและรูปลักษณ์ลักษณะเป็นยังไงวิธีการสังเกตเดี๋ยววันนี้คุณลุงจะมาบอกเคล็ดลับทั้งหมดวิธีการสังเกตวิธีการดูนะครับแบบไม่กักเลยนะครับถึงแม้คุณลุงจะใส่เสื้อกั๊กก็ตามนะวันนี้ไม่กักเลยครับตัวแรกนี้พันธุ์อะไรครับตัวนี้พันธุ์อะไรครับ
บนตักผมเนี่ย แมวโคราช
ตัวนี้โคราชครับผม
แมวโคราชหรือแมวสีสวาดเนี่ยครับลักษณะของแมวสีสวาดโดยรวมนะครับตาเป็นสีเหลืองอมเขียวขนเขาเนี่ยจะเป็นสีเทาทั้งตัวเนี่ยเป็นสีเดียวและแมวตัวนี้ที่ผมเคยบอกว่าเราจะดูว่าแมวตัวไหนสวยหรือไม่สวยปลายขนฮะปลายขนเนี่ยจะเป็นดอกเราเราจะเห็นว่าเส้นขนเขาเนี่ยถ้าเราแบ่งเส้นขนเป็น4ส่วน1 ใน
ครับ อ๋อปลายขน ครับ
4จะเป็นสีเงินหรือสีขาว
ครับ ครับ
นะครับคือส่วนปลาย
อ๋
ถ้ามีขนสีนี้ทั่วตัวแมวตัวนี้สวย
ตัวนี้ก็มีดอกเราเยอะ
ทั่วตัวแต่อันนี้ลักษณะอย่างนี้ครับที่เราบอกว่าเขาเป็นแมวที่สวย
นะดอก ตัวนี้สวยเลย
ขนสั้นแมวไทยอย่างที่เราจะสังเกตได้ก็คือจะมีสันจมูกเหมือนกับถ้าเราเปรียบเทียบคน
ครับ
ฝรั่งจะมีสันจมูกแต่คนไทยไม่มี
ครับ คนไทยไม่มี
หางโคนใหญ่ปลายเรียว
อันนี้ก็คือลักษณะแมวโคราชที่สวยนะครับสวยจริงๆสีสวยมากตัวนี้สายพันธุ์อะไรครับคุณลุง
ครับ <laughs> วิเชียรมาศครับ
ตัวนี้วิเชียรมาศ
วิเชียรมาศเนี่ยมีลักษณะเด่นก็คือดวงตาเป็นสีฟ้าจะมี9จุดเข้ม
จะมี9จุดเข้ม
เรานับอย่างนี้เท้า4หู 2 6ละหน้าอีก1
เท้า4หู 2
7หางอีก1 8จุดที่9คือที่อวัยวะเพศ นะครับอย่างลักษณะอย่างอื่นจะเหมือนกันหมด
ครับ
ขนสั้นหางยาว
ขนสั้นหางยาว
ครับลักษณะที่เด่นของเขาก็คือ ตาเป็นสีฟ้า
ครับ
ขนเป็นสีขาวนวล
แล้วลักษณะหางก็เหมือนกันใช่ไหมครับแมวไทยก็คือหางจะแบบว่า
เหมือนกันครับ หางยาวเรียว
หางยาวเรียว
ครับใช่ไหมใช่เลย
<laughs>
อันนี้ขาวมณีฮะ
ขาวมณี
แมวไทยถูกแยกด้วยสีขนตัวนี้จะต่างกับแมวอีกหลายๆตัวตรงที่ว่าตาข้างละสีเราเรียกกันว่าแมวขาวมณีตาสองสีในแมวขาวมณีเนี่ยดวงตาเนี่ยที่เรากำหนดกันเนี่ยเอาไว้สองสีคือฟ้าสองข้างเหลืองสองข้างหรือแบบนี้
ครับ ก็คือสีละข้าง
ใช่ครับลักษณะอย่างนี้จะเป็นแมวขาวมณีที่หายาก
แสดงว่าน้องก็จะมีค่าตัวแพงกว่าที่เป็นตาเหมือนกัน
ถูกต้อง โอกาสที่จะได้แมวลักษณะแมวขาวมณีตาสองสีเนี่ยมีได้แค่คอกละ1ตัวเท่านั้นและก็ไม่ใช่จะเกิดทุกคอกนะครับ
อาจจะมีแค่หนึ่งตัวที่ได้ตาสองสี
ใช่ ถูกต้อง
ยากนะครับ
บางคอกไม่ได้เลย
โอ้โหบางข้อไม่ได้เลยโอ้ยากยากเลย
ครับ อย่างอื่นเหมือนกันหมดครับ
อย่างอื่นเหมือนกันหมด
ลักษณะอย่างอื่นจะเหมือนกันหมดแยก
แล้วเขาก็จะขาวจั๊วแบบนี้ตั้งแต่เด็ก
ไม่เปลี่ยนจะไม่มีสีอื่นแซมเลย
ไม่มีสีแซมเลย
ตั้งแต่เกิดจนตายก็จะได้เป็นสีอย่างนี้ครับ
ตัวต่อมานะครับ นี่พระเอกของเรามาแล้ว ตัวนี้สายพันธุ์อะไรครับผม
ศุภลักษณ์ครับศุภลักษณ์หรือแมวทองแดงตามสมุดข่อยที่เรียกกันอยู่แต่วันนี้ผมเรียกสีนี้ว่าสีช็อกโกแลตแมวตัวนี้จะมีลักษณะเด่นคือตาเป็นสีเหลืองอำพันเนื้อที่อุ้งตีนเขาเนี่ยครับจะเป็นสีน้ำตาลแดงอมส้มจะเป็นสีโทนเดียวกันทั้งตัว
ครับ ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็ช่างเป็นหนวดก็เหมือนกันก็จะเป็นสีออกทองแดงจมูกก็จะเป็นเนื้อสีเดียวกัน
ศุภลักษณ์เนี่ยทั้งตัวเนี่ยจะมีความเป็นแบบสีเดียวกัน
ครับ ใช่
ก็คือออกไปทาง
จะอ่อนจะแก่
ครับ
ฮะแต่ก็จะเป็นสีช็อกโกแลตนี่แหละอย่างอื่นก็จะเหมือนกันหมด
อย่างอื่นก็เหมือนกันหมด
จะเป็นแมวที่มีสันจมูกครับ
ครับ ก็คือลักษณะเนี่ยเหมือนกันหมดในแมวไทย แต่จะถูกจำแนกด้วยสีขน
ในแมวไทย สีขนเท่านั้น
ครับ แมวไทยอย่างที่คุณลุงบอกไปว่าลักษณะเนี่ยมันเหมือนกันอยู่ละ แต่มันต่างกันที่สีถูกไหมครับ
สีขนเท่านั้นเองครับไม่ว่าจะเป็นหูเป็นหน้าเป็นโครงสร้างเป็นหาง
สีขนเท่านั้นเอง ครับ
เหมือนกันหมด
ครับ อย่างสายพันธุ์โกนจาก็คือดำทั้งตัว
ดำทั้งตัว
ดำทั้งตัว
และมีดวงตาเป็นสีเขียวบางตัวก็จะเป็นเขียวอมเหลือง
อันนี้ก็คือแมวโกนจาก็คือเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ของแมวไทยโบราณที่คุณลุงเลี้ยงไว้ที่ฟาร์มของคุณลุงแห่งนี้
ครับ
คุณลุงมองว่าในปัจจุบันเนี่ยแมวไทยเนี่ยเขามีโอกาสสูญพันธุ์ไหมครับ
มีถ้าเราไม่ ช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้เนี่ยถามว่ามีโอกาสสูญพันธุ์มันสูญมาแล้วเหลือแค่4อ่ะโอกาสที่มันจะเหลือ3มีครับ
ครับ แต่ถ้า มีแน่นอนใช่ไหมครับ
ถ้าไม่ช่วยกันอนุรักษ์
ถ้าไม่ช่วยอนุรักษ์ไว้คุณลุงเลี้ยงมาเนี่ยประมาณ15 ปีกว่าๆแล้วคุณลุงได้อะไรจากการเลี้ยงแมวไทยโบราณบ้างครับ
คือการเผยแพร่ลักษณะของแมวไทยโบราณเนี่ยออกไปให้หลายหลายคนได้รู้จัก
ครับ เป็นสมบัติที่มีชีวิต
สมบัติที่มีชีวิตของชาติเราเลยนะครับ
ครับ
เป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกเลยว่าแมวไทยเป็นแมวสัตว์พันธุ์แท้ของโลกเราไม่ได้ถูกบลีดขึ้นมาเหมือนแมวฝรั่งทั่วๆไปแต่ของไทยเราเนี่ยเรายังคงความเป็นแมวเมื่อ700 ปีถึงวันนี้เราก็ยังคงความเป็นผู้อนุรักษ์กันเอาไว้ได้แต่ว่าทั้งหมด4สายพันธุ์ที่จดแล้วไม่มีคนไทยเลยนะครับวิเชียรมาศเนี่ยก็ถูกจดโดยคนอังกฤษโคราชก็จดโดยคนอเมริกันขาวมณีก็โดยคนอเมริกัน
ครับ ครับ ครับ
แมวดำจดไม่ได้เพราะว่ามันไปพ้องกับแมวที่ชื่อบอมเบย์แคทเป็นแมวดำหวังว่าจะมีโอกาสจดทะเบียนในนามคนไทยสัก
ครับ เป็นกำลังใจให้คุณลุงปรีชาเลยครับเนี่ยครับเราก็ต้องแบบว่าเป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนคนไทยด้วยกันนะครับเพื่อให้แมวไทยเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนโดยชื่อของคนไทยนะครับเพราะว่าตอนนี้4ชื่อเขาจดเป็นชื่อชาวต่างชาติหมดละได้
ตัวหนึ่ง ใครก็ได้เอาไปจดเถอะผมไม่ว่าไม่จำเป็นจะต้องให้
ต้องได้ต้องได้
จดในชื่อผมอะเป็นคนขอให้เป็นคนไทยเถอะ
ครับ
เหมือนกับข้าวหอมมะลิเรารู้จักข้าวหอมมะลิมานานเท่าไหร่แต่เวลาที่จดทะเบียนเป็นลิขสิทธิ์จริงๆเนี่ยไม่ใช่คนไทย
ตั้งแต่เกิด ครับ เป็นของ อันนี้แหละครับคือสิ่งสำคัญมากสำหรับประเทศไทยเราเพราะว่าเรามีของดีๆเยอะมากเราถูกจดทะเบียนสากลโดยชื่อของต่างชาติและชาวต่างชาติทั้งหมดดังนั้นวันนี้เราเป็นคนไทยเนี่ยเราควรภูมิใจและอนุรักษ์ไว้เพื่อให้ลูกหลานได้ยังเห็นอยู่ตลอดไปนะครับ
เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ
잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉 잉 잉.
และนี่คือความรักความผูกพันที่คุณลุงปรีชามีต่อแมวไทยนะครับคุณลุงไม่ใช่คนเลี้ยงแมวธรรมดาทั่วไปนะครับคุณลุงเป็นนักอนุรักษ์คอยเลี้ยงดูแล้วก็คอยผสมผสานสายพันธุ์แมวไทยโบราณเพื่อให้สืบต่อไปยาวนานนะครับถ้าจะเรียกคุณลุงว่าเป็นอะไรเนี่ยผมเรียกคุณลุงว่าคุณลุงคือทาสแมวอย่างแท้จริงเลยนะครับและสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงที่ทาง Petology ของเราทำออกมาสำหรับ EP ต่อไปนะครับสายแมวมูไม่ควรพลาดนะครับเพราะว่าผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับแมวสายพันธุ์ไทยโบราณเนี่ยตัวไหนสายพันธุ์ไหนสีไหนที่เป็นแมวมงคลสีไหนที่เป็นแมวอัปมงคลใครที่เป็นสายมูนะครับ EP หน้าไม่ควรพลาดเสริมเรื่องโชคลาภเสริมเรื่องเงินทองเสริมเรื่องความรัก EP หน้าเจอกันครับ